โทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ มุดเข้ามาแต่มุดเข้ามา แหวกทางเดินหน่อยนะครับแหวกทางเดินมือข้างนี้ เดินเลยครับเดินนะครับเดินเลยครับ
อยู่ไหนนี่นึกไม่ออก
ไม่มีส่วนคุณข้อขอขอทางเดินหน่อยนะครับ
ศิลปากรเอกญี่ปุ่น
มาดูคอร์สเรียนให้น้องพี่พิมพ์ไหมครับเผื่อไปเรียนซัมเมอร์ที่ญี่ปุ่น
อ๋อเขาก็ชอบอยู่ตอนนั้นทุกคน
กันไว้กันไว้อย่างนี้นะ การ
ยังไม่ไม่ต้องไป stage
ไม่เกี่ยวเขาก็ไม่ได้มาดูผมเขามาดู คนก็อยากจะมาเรียน
หกปีค่ะตอนนี้กลับมาทำเป็นฟรีแลนซ์
อ๋ออ๋อแล้วตอนอยู่ด้วยกันนี่นักเรียนไทยตอนอยู่ที่เกียวโตกลุ่มใหญ่ไหม
ก็ห้าหกคนน้องคนนั้นไม่ใช่คนน้องคนนั้นเรียนสายมังงะหนูจะเป็นเรียนสายวาดภาพประกอบ
อ๋อเป็น illustrator อย่างนั้นใช่ไหมแล้วนี่ก็คือเป็นเรียนมังงะ
ใช่เป็น story มังงะก็จะเหมือนแบบเป็นวาดการ์ตูนญี่ปุ่น
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราคุยกันนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่แวะมาช้อปปิ้ง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เรียนไปเรียนวาดที่ญี่ปุ่น
ชอบ
ใช่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อปะทูค่ะ
อ๋อประจูไปเรียนที่ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เรียนมังงะโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ค่ะสายตรงเลย
สุดยอดเลย เรียนที่มันเป็น department of มังงะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอเกียวโตเซกา University นี่มันมี department เกี่ยวกับ แอนิเมชันเกี่ยวกับมังงะเลยของญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วมีคนไทยเรียนเยอะไหมล่ะตอนนั้น
ช่วงหนูไปค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ แต่ปกติ
คนไทยก็ไปเรียนกันเยอะด้วย
ใช่ค่ะ ชั้นหนูมีสามคน แต่ว่า
จากทั้งหมดกี่คน
อะไรนะคะ
จากทั้งหมดมีมีคนญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยห้องห้าสิบคนถึงไหม
เกินค่ะ
เกิน
เกินค่ะส่วนใหญ่คนไทยจะหนึ่งปีหนึ่งคนกับคณะมังงะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
มันชื่อคณะมังงะเลยป่ะครับ
เออนี่
เหรอ แล้วก็แล้วมันเรียนอย่างเดียวนี่ไปเพื่อไปแบบไปทำอะไรส่วนใหญ่ไปทำแอนิเมชันไปเขียนการ์ตูนไปทำอะไร
เขียนการ์ตูนค่ะแอนิเมชันจะเป็นอีกสาขาหนึ่ง
อันนี้คือมังงะแบบมังงะแบบ
แต่ตลาดมังงะสายการ์ตูนมันใหญ่มาก
เขาเขามุ่งมั่นมากนะเขา
วิศวะค่ะเขาจะ
เอานามบัตรให้พี่แล้วกันไม่ได้เดี๋ยวพี่ add ไปเดี๋ยวค่อยคุยกัน
มีทีมใจไลน์แล้วนะคะ
มีมีมีไหมฮะมีนามบัตรของคุณไหม
ยังไม่ได้เอานามบัตรมาค่ะแต่ว่า
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้อินสตาแกรมคุณคืออันนี้ใช่ปะอ่าแล้วเดี๋ยวเราเรา ดี เอ็ม กันนะ
นี่ครับคุณพิธาถ่ายรูปคอนแทคไปแล้วนะครับคุณผู้ชม สนใจแล้วพัฒนาเป็นไทยพันงะพันงะ การ์ตูนไทยบ้างนะ
เพราะว่านักวาดไทยฝีมือดีมีเยอะมากแต่ว่าค่าแรง
จะว่า
ขอโทษนะคะ
ขอโทษครับ ครับอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเห็นแล้ว
ใช่ค่ะแวะ
จะจะจะว่าไปแคมเปญเลือกตั้งก้าวไกลนี่ก็มีส่วนที่เป็น illustration เป็นการ์ตู นเป็น figure เป็นสามดีเข้ามา
ตอนคาราวานก้าวไกลที่เรา
คาราวานไม่ใช่ที่พรรคทำเองนะที่ประชาชนทำให้ ที่ illustrator ทำอย่างเงี้ยเป็นรูปผมอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้การเมืองที่มันดูแข็งๆกลายเป็นเรื่องที่แบบเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น มันมีซอฟต์พาวเวอร์ของมันอย่างแบบรุนแรงมากจริง เจอกันครับบ๊ายบาย น่ารักมากเลย